โอ้โหเลี่ยมทุกอันเลยเว้ย
อืมครับ
ค่าเลี่ยมก็ หลายตังค์นั่นเนี่ย
แต่เก่าๆหลักปีหนึ่งหนึ่งกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
แทบไม่มีเลย ครับ
อันนี้ก็หน้าไม่ทัน
น่าจะ
หน้าคนละหน้ากัน
แท้แต่ไม่ทัน
แท้แต่ว่าไม่ใช่หน้าเล่น
อ๋อ
ดู ชอบงานเลี่ยมเขาจังเลยว่ะ
เนาะ ผมเห็นผมยังตกใจเลย
<laughs> ชอบอ่ะโอ้เดินเข้าแปลกขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> เออสวยดีสวยดี โอ้โห
เขาเป็นคนที่แบบเก็บมากอ่ะ
เขาเก็บพระดีเขาเก็บพระดี
ครับยอมรับเลยผมเห็นผมยังตกใจเลย
โอ้โห ดูดิ เนี่ยเฉพาะเงินค่าเลี่ยมเนี่ยไม่รู้ เนี่ย เออเขาเก็บพระดีเนาะ
ครับสวยด้วย
เก่าๆพวกนี้มีลุ้น
ครับ
มีลุ้นกว่าไอ้พวกเลี่ยมเมื่อกี้นี้ แต่พวกนี้มีโอกาสที่จะเจอเหรียญเก่าๆบ้าง
ครับ ถุงนี้น่าจะ
ทีเด็ด
ไม่รู้หรือเปล่าไม่เด็ดเด็ดหรือเปล่าไม่รู้อะ
โอ้นี่ได้เลี่ยมด้วย นี่ใหม่แท้
อืมไม่เก่า
ไม่เก่า พระวง โอ้โห พ่อเงิน ก็สวยดีนะ 50
ไม่พลาดตรงเนี้ย
คิดว่าไม่พลาด เดี๋ยวดูกันพลาดไหม เพราะรุ่นนี้เก๊ดีมาก
อืม
แท้
แน่
โอเคพอ
อย่างน้อยสายตาผมก็โอเคละ
โอเคอย่างนี้ได้ นี่ได้นี่ได้ นี่แก่นะ
ครับ นี่แท้
แท้ไหม
แท้ ประสบการณ์20 ปี
สักครู่นะพี่นะ ทำไมมาเย็นจังเลย ทำไมเอาดูว่ะเป็นหน้ามันตื้นๆกันรู้จัก งงๆนี่ไม่เอานี่ไม่ นี่เราคัดกันทั้งจากเยอะแยะขนาดนี้เหลือเท่านี้เองเหรอเนี่ย โอนเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
โอเค เข้านะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ <laughs>